เอาเปรียบไหม นี่คนแบบนี้อยู่ประเทศกันไม่ได้อยู่รวมประเทศไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ มันชอบเอาเปรียบคนอื่น เอาทำยังไงก็ได้ให้เอาเปรียบคนอื่นไว้ มันชัดเจนอยู่แล้ว นี่แหละ FC ดูเอานะครับ คนมันเห็นแก่ตัวไงเอาเห็นแก่ได้ คนพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ช่วยเหลือใคร นะ ไม่ช่วยเหลือไม่อะไรกับใครทั้งนั้นอ่ะ เห็นแก่ตัวสุดๆอ่ะคบไม่ได้เพื่อนฝูงไม่มีอ่ะ คนแบบนี้เพื่อนฝูงจะไม่มี เพราะอะไร เพื่อนฝูงเขาไม่คบไง ไม่คบไปด้วยกันก็เฮ้ยมึงออกดิ นะ <laughs> คณะ เขาบอกว่าอร่อยจังตังอยู่ครบเขาว่างั้นโอ้โหเป็นไงไปด้วยกันอย่างนี้ก็บันเทิงแหละไปได้ครั้งเดียว ตลกกินน่ะ เขาเรียกว่าตลกกินน่ะอร่อยจังตังอยู่ครบ <laughs> เห็นไหม ก็จะสไตล์เป็นแบบนั้น FC สไตล์เป็นแบบนั้น ก็เหมือนเพื่อนน่ะนะครับที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเวลาเขานั่งสังสรรค์นั่งปาร์ตี้นั่งสังสรรค์กันนะล้อมวงนั่งกินกันน่ะ เพื่อนอีกคนนึงอ่ะ ไม่มาช่วยออกหรอกไม่มี แต่ว่ามานอนคุยกับเขาด้วย <laughs> พวกนี้ชอบมานอนคุยด้วยคุยหัวเราะกับเขาเอิกอักเอิกอักคุยกับเขาไป พอเขาเผลอหน่อยก็หยิบอาหารกินนะครับหยิบอาหารกินเรื่อยๆ นะ นอนคุยนอนหัวเราะกับเขาคุยเป็นเอิกอักคือทำเป็นเนียนตีเนียนเข้ามาแล้วก็กินกับเขา พอกินอิ่มได้ที่ก็ค่อยๆเลื้อยออกไปข้างนอกนะค่อยๆอ่อยถอยหลังออกไป พอแล้ว เห็นไหม <laughs> สไตล์อย่างนั้น FC เดี๋ยวจะนอนก็มีความสุข ช่วงเวลาระยะสั้นๆนะ ไม่ต้องคิดมากนะ อย่าเตลิดซะละ อย่าดีใจเตลิดนะ ระยะสั้นๆนะ ก็ มันมีระยะเวลาอยู่นะระยะทางสั้นๆอย่าเพิ่งไป เตลิดดีใจกันยาวๆล่ะ เดี๋ยวจะผิดหวังซะไม่ใช่อะไรนะครับดีใจไปก่อนช่วงนี้ให้ดีใจไปก่อนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร พักผ่อนเถอะพักผ่อนนะ มีความสุขแล้วกันนะครับนะ <coughs> ไม่เป็นไร นี่แหละ FC นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ได้ทีอ่ะนะ ขี่แพะหนีเลยนะครับนะ <laughs> คนมันชอบอ่ะเนาะ มันก็ไม่ว่ากันนะคนมันชอบยังไงก็ชอบ เขาจะทำยังไงก็ชอบอยู่ดีนะครับก็คนมันฝังใจอ่ะนะ <laughs> คนมันรักอ่ะ เหมือน บางคนน่ะรักแฟนน่ะไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยว่าแฟนไม่ดียังไงแบบไหนเนี่ย ไม่ดียังไงมันก็รักก็คนมันรักอ่ะ เขาทำชั่วให้เห็นเนี่ยโอ้โหนะ เห็นข่าวออกไหม แฟนมีโอ้โหมี แฟนมีต้อง 4 5 6 คน แต่ผู้ชายเนี่ย ไม่โกรธ ไม่มีปัญหาครับ รัก เหมือนถึงจะ ทำชั่วทำอะไรยังไงดีแค่ไหนยังไงชั่วยังไงมันก็รักเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ดีดีนะครับทำมาหากินนะครับ แถมยังเอาลูกมาให้เลี้ยงอีกโอ้โหเป็นไงสุดซึ้งมากเลย FC ต้องยอมรับเขานะว่าเขามีความเป็นคนดีอ่ะดีจริงเป็น ดีเกินไป คนที่ดีเนี่ยมักจะอยู่กับคนที่ไม่ดีแปลกไหม <laughs> มันก็ย้อนสอนเนาะ ก็ว่ากันไปแหละ อันนี้ตามข่าวนะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันไหนๆมันรักอะเนาะ จะทำชั่วไงมันก็รักของมันอยู่จนวันยังค่ำ ดันทุลังอยู่งั้นแหละรักอยู่งั้นแหละ ก็คนมันรักอะ สั้นๆไม่มีอย่างอื่นไม่มีอะไรแอบแฝงเลย รักแบบใจบริสุทธิ์เลยล่ะ แบบ เขาถึงว่าไง FC นะ ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆ จริงๆไหมจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้สนใจนะคนนั้นเขาจะเป็นผิดถูกยังไงไม่เคยสนใจแต่สนใจอย่างเดียวก็คือเขารัก รักมาก รักจนมองไม่เห็นว่าคนนั้นเขาทำอะไรทำอะไรยังไงไว้นะ มองไม่เห็น แต่เขารักอ่ะ อย่างอื่นไม่สนแค่นั้นเองผิดถูกไม่เกี่ยว คนแบบนี้นี่เขาถวายให้ได้นะถวายชีวิตเลย เขาสู้หัวจนฝาเลยละเอาพูดง่ายๆ ไม่ว่าคนนั้นเขาจะทำดีทำผิดทำเลวตรงไหนยังไงเขาก็ไม่สน เขาสามารถจะไปปกป้องได้ <laughs> เอาที่สบายใจนะแบบนั้นก็แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ สบายสบายเนาะ แล้วแต่เลย มันจบอะ FC คนเราก็มีอยู่แค่นี้แหละ ในเมื่อ ในเมื่อถ้าเกิดไม่ดีเนี่ย ไม่ดีเราก็หนีสิ ถูกไหมแค่นั้นเอง อยู่ไปมันก็ นะ อยู่ไปก็ลำบาก ถ้าคนไม่ดีจะอยู่ทำไม อยู่ไปมันก็ไม่ดีอยู่ดี มันจะเจ็บแล้วเจ็บซ้ำเจ็บซากนะ คนเรามันเจ็บได้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าเจ็บบ่อยๆ เจ็บนานๆ แล้วยังทนอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องไปกินหญ้าหวานแล้วล่ะนะ FC เนาะ <laughs> ก็ต้องไปกินหญ้าหวานแล้ว อยู่ธรรมดาอยู่ไม่ได้แล้ว นี่แหละ FC นะ ก็ว่ากันไป สุดท้ายก็รับสภาพไปแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ อ่ะ ก็คงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจเนาะ เดี๋ยวแอดก็ต้องขอลงไว้นะ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เราก็จะดูจากสถานการณ์นี้ต่อไปนะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ต่อไปเนาะ อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะ ว่าหัวเราะที่หลังเนี่ยจะดังกว่าจริงหรือเปล่า <laughs> จะใช่หรือไม่ จะหัวเราะนานกว่าไหม เดี๋ยวจะได้ดูกันนะ FC นะ ก็ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ไลฟ์นี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ